โอเคเลยเนาะ
ไปแล้ว
อ่ะ
ไปแล้ว
วิดีโอ โอเคยัง
โอเค
เห็นหน้าชัดเจนนะ
ค่ะ
ชัดเจน
เห็นหน้าหล่อๆชัดเจนนะ
ชัดเจน ค่ะ
ชัดเจน เอาแล้วได้สตาร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับทุก
ค่ะ
ค่ะ
ท่านนะฮะ
อาจารย์
หลายท่านหลายคนคงจะแปลกนะครับคงจะแปลกใจว่าทำไมวันนี้ถึงจะมีการถ่ายทำช่วงเย็นขนาดนี้คือสถานที่ที่เราอยู่นี่นะครับ ก็คือที่ว่าการ อำเภอบ้านดุง นี่คือ เขาเรียกว่าศาลเจ้าปู่ศรีสุโธนะตรงนี้เนาะ วันนี้นะครับเรามาติดตามตัวเลขน้องลีโอโค้งสุดท้ายเดี๋ยวลอตเตอรี่ที่อยู่ในมือนี่นะฮะ ก่อนอื่นขอเท้าความก่อนนะครับที่ผมมา ติดตามตัวเลขน้องลีโอนะครับผมมาติดตามตัวเลขน้องลีโอตั้งแต่ต่องวดนะครับต่องวดงวดก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสมีโชคมีชัยกับ น้องลีโอ ไม่ได้เยอะนะฮะไม่ได้เยอะ ก็ได้นิดๆหน่อยๆก็ ตอนแรกไม่เชื่อนะครับน้องลีโอให้ ทางแฟนผมเนี่ยเนาะ ทางแฟนแอดเนี่ยให้มา757 75น้องลีโอมาบอกผม9779นะครับส่วน9779ซื้อบ่ได้ ซื้อได้ตั้งแต่75ก็ได้นิดหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมมาติดตามตัวเลขน้องลีโอให้ FC ทุกท่านได้มีโอกาสรับรู้ถึงตัวเลขน้องลีโอ คือวันนี้จะสรุปนะฮะโค้งสุดท้ายของน้องลีโอเนี่ย วันนี้ผมมา น้องลีโอได้มีโอกาสหยิบลอตเตอรี่ชุดใหญ่ให้คือชุด30ล้าน นะครับ ทำไมถึงผมถึง ลงคลิปนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นความแปลกอยู่ที่ว่าตั้งแต่ต่องวดน้องลีโอให้มานี่คือ5665นะครับ ให้5665แล้วทีนี้เนี่ยตัวเลข5665เนี่ยมันมาตรงกับไหนมันมาตรงกับวันสุดท้ายโค้งสุดท้ายนี่ครับที่ลอตเตอรี่ที่ผมถือในมือนะฮะ ลอตเตอรี่ที่ผมถือในมือน้องลีโอหยิบให้นะฮะ5ใบ30ล้านเนี่ย หยิบมานะครับ ตัวเลขก็คือ650656ครับผู้ชมครับ650656นะครับเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะถูกหรือผิดแต่มันเป็นความบังเอิญที่ต่องวดให้มา56ถูกต้องไหมฮะแล้วทีนี้ วันนี้เนี่ย น้องลีโอมาหยิบลอตเตอรี่ชุด30ล้านเนี่ยก็หยิบให้ตัวเดียวกันครับ FC ครับ นี่ครับเป็นตัวเดียวกันก็เลยอยากจะนำเสนอว่าเอ๊ะมันเป็นความบังเอิญหรือเปล่าเอ๊ะมันเป็นความ เป็นไปได้เหรอที่บังเอิญน้องลีโอจะมาหยิบตรงกันพอดีนะกับเลขที่บอกมาเนี่ยคือเลข5665เนี่ย นะครับวันนี้ผมจึงขออนุญาต FC ทุกท่านนำเสนอคลิปนี้โดยที่ผมไม่ได้เจตนาว่าจะ ทำคลิปมาเพื่อความสนุกสนานยังไงไม่ใช่คืออยากจะ แบ่งเขาเรียกว่า แบ่งโชคแบ่งลาภแล้วกันเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แบ่งโชคแบ่งชัยแบ่งโชคลาภให้ FC ทุกท่านได้มีโอกาสนำไปลงทุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึงน้องลีโอผมมาเที่ยวแรกน้องลีโอให้6 5 6 5 6 7นะครับแต่ตัวเลขที่2ตัวที่น้องลีโอย้ำนักย้ำหนานี่ก็คือ56นี่คือมาเที่ยวแรกนะครับ ผมมาเที่ยว2นะครับ ผมจอดรถปั๊บน้องลีโอวิ่งมานะวิ่งมาบอกแม่บ้านผม บนเนี่ย56ว่าอย่างนั้น ล่าง คือ30นะครับ บอกเป็นล่างเป็นบนเลยนะครับ FC ครับ สาเหตุที่ผมมาสรุปวันนี้เนี่ยคือ FC บางท่านไม่เข้าใจไปถามน้องหลายครั้งเลขมันหลายตัวอะไรก็ว่าไปเนาะตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจนะครับคือตัวทาง น้องเองเนี่ยน้องก็ไม่เจาะจงว่าน้องก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเลขจะออกตัวไหนคือเราเอามาโชคเมาโชคเอาชัยคือบางทีเนี่ย เราอาจจะ ดวงสมพงกันว่างั้นเนาะดวงสมพงกันก็เลยน้องหยิบลอตเตอรี่ตัวไหนบอกตัวไหนเนี่ยผมซื้อหมดแล้ว ผมได้ซื้อหมดแล้วหยิบลอตเตอรี่ไว้หมดแล้วแต่วันนี้เนี่ย บังเอิญน้องมาหยิบ มันถูกตัวเก่ามาตรงกับตัวเก่าคือ656เนี่ย นะครับก็เลยมาพูดมาคุยให้ฟัง ว่า ตัวนี้มันน่าลุ้นไหมตัวนี้มันน่าเล่นไหมเนาะ ลอตเตอรี่ ชุด30 ล้านเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมแต่อีกตัวหนึ่งนะฮะ เล็ดปากออกมานะฮะหลุดปากน้องออกมาก็คือ36นะครับตัวนี้ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าน้องไม่ค่อยพูดบ่อยตัว36เนี่ย คือแน่ๆเนี่ย ตอนนี้เลขน้องลีโอเนี่ยก็มี56แล้วก็67นะตามที่จับทางได้นะครับ เพราะว่ามี5 6 7ที่น้องบอกไปเนี่ย มันก็เป็น67แล้วก็56เนาะ แล้วก็จะมี30แค่นั้นเองตัวเลขน้องไม่เยอะแล้วก็จะกันไว้ก็คือ36ก็ลองดูนะครับเผื่อ พอจะเป็นแนวทางให้ FC ไม่ได้มากก็น้อยนะฮะ ก็ลองเอาไป ลองไปเป็นแนวทางดูที่ผมนำเสนอคลิปนี้ก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่มีเจตนาว่าจะชักชวนมา อะไรมากมายเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ เพียงแต่อยากนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเผื่อมีโชคมีชัยนะครับได้เงินได้ทองยุคโควิดนี่หาเงินหาทองมันก็หายาก ถ้าสมมุติว่าเราหยิบลอตเตอรี่ไว้สักใบหนึ่งมันถูกมาก็พอต่อปากต่อท้องได้ต่อความหิวประทังความหิวเราได้สำหรับคนที่ไม่มีเนี่ยไม่มีจริงครับ เขาไม่มีจริง นะครับ เงินจะซื้อมาม่าห่อหนึ่งก็คงจะลำบากเนาะยุคนี้นะถือว่าลำบากจริง ถ้าผมพูดยาวไปแล้วน้ำตาจะไหลหมายถึงว่า FC น้ำตาจะไหลผมไม่ไหลหรอกนะฮะเพราะว่าผมก็อดเหมือนกันบางทีเนาะแต่ช่วงนี้ก็ถือว่าเรามานำเสนอ ให้ FC ลองดูครับตัวเลขชุดนี้นะครับเนี่ยเราจะนำเสนอกันจริงๆว่า เลขลอตเตอรี่ที่เราซื้อเนี่ยมันจริงเหรอเนี่ยงวดวันที่เท่าไหร่เนี่ยคือของจริง นะครับไม่ใช่ว่ามาอุปโลกพูดกันตัวเลขน้องลีโอเนี่ย แอดมานำเสนออยากให้ FC ได้โชคได้ชัยกันเนาะก็ถือว่า คลิปนี้ได้กี่นาทีนะฮะ
กำลัง7
เพิ่งเกียรติเองเหรอ
ค่ะเอาอีก
จ้ะพ่อ
เริ่มข้อแห้งแล้วเนี่ยเบาใช่
อีกสองอีกสาม
ขออีก 3 นาทีอาจารย์
อีก3 นาที
อีก3 นาทีป่ะอ่ะ
จ้ะ
พูดต่อ ตัดถิ่มไม่ได้ช่วงไหนได้
ค่ะ
ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ ฝากไว้นะครับสำหรับหลายท่านหลายคนที่ชื่นชอบ สำหรับตัวเลข ชอบเสี่ยงโชคหยิบลอตเตอรี่อะไร อย่างนี้นะฮะซึ่งแอดเองเนี่ย ก็ยอมรับว่าแอดนี่ชอบนะครับ ชอบในการเสี่ยงโชคชอบในการหาโชคหามาตัวเองลงทุนมั่งหามาเผื่อ FC มั่ง นะครับบางทีก็มีงวดถูกมั่งหลุดมั่ง นะครับ งวดถูกก็เฮกันนะครับ บางทีก็ ชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนกัน แต่ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ฝากถึง FC ทุกท่านที่กำลังดูรายการนะครับก็ การลงทุนก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับความไม่แน่นอน เลขมันมีถูกมั่งมันก็มีผิดมั่งไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับว่าตัวเลข จะออกตัวไหน 100% นะครับเอาง่ายๆว่าคนยืนหมุนอยู่นั่น6คนนะยังไม่รู้เลยว่าเลขจะออกตัวไหน แอดที่แอดนำเสนอก็ให้เป็นแนวทางกัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับการที่จะมาถามเลขกับ เด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยฮะ แล้วก็เอามาลงทุนเนี่ย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนตัวแอดเองเนี่ยเชื่อนะครับเชื่อในสิ่งที่น้องสัมผัสได้เชื่อในสิ่งที่น้องพูดออกมาหมายถึงว่าพูดถึงเรื่องตัวเลขนะฮะบางทีเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ ว่าตัวน้องเองเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาอย่างนี้ก็เป็นไปได้ นะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยเราเดินทางมารอน้องนี่ก็มืดตื้อละมืดค่ำละ ที่นี่ก็เพิ่งได้เจอน้องแล้วก็มีโอกาสให้ ได้พูดได้คุยกับน้องนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ ได้ ตัวเลขจากทางน้องมาลงทุนเนาะยังไงก็ขอขอบคุณให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยทุกคนสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตัวเลขที่ลงทุนไปก็ขอให้โป๊ะโป๊ะปังปังๆนะครับพรุ่งนี้ก็วันที่10วันที่16แล้ววันที่16กันยายน2564ก็ ขอให้โชคมีชัยกันทุกคนนะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งตอนนี้เก็บคอหมดแล้วนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ